ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็มีแอป มา แนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆที่ชอบฟังเพลงนะครับได้ใช้กันนะครับสำหรับเจ้าแอปตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Muze นะครับ M U Z E ครับ แบบค่อนข้างเฟี้ยวฟ้าวเลยครับ เยี่ยมเลยสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงนะครับ สามารถหา Download ได้ใน App Store นะครับ ได้เลยนะครับสำหรับ iOS ทั้งหลายทั้ง iPad iPhone นะครับ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ พอเราโหลดเสร็จแล้วก็กดเข้าไปครับ นี่ครับคือหน้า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 จอหลักของแอปแอปนี้นะครับผม ผมจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆเกี่ยวกับ หัวข้อหลักๆของ เจ้าตัวแอปนี้นะครับ ด้านบนสุดจะเป็นชื่อเพลงนะครับที่เรา เล่นล่าสุดหรือที่เรา กำลังเล่นอยู่นะครับ รองลงมาก็เป็น Song คือชื่อเพลงที่เรามีในเครื่องนะครับ เป็น Playlist เป็น Music Discovery นะครับ เป็น Cloud เป็น Setting แล้วก็เป็น เอช ดี Video กับ Remove Ad แล้วก็เป็น Equalization Song ก็คือเพลงในเครื่อง ส่วน Playlist ก็คือเราสามารถ ทำ Playlist ของเราเองได้นะครับ โดยการกดบวกนะครับ แล้วก็เลือกเพลง มาทำ เป็นโฟลเดอร์ เฉพาะของเรานะครับ อย่างเช่นเพลงฟังก่อนนอน เพลงฟังเวลาเรา ไม่สบายใจหรืออะไรก็สามารถเลือกมาเป็น Playlist ของเราได้นะครับผม ทีนี้เจ้าตัวสำคัญก็คือ Music Discovery นะครับ เป็นไฮไลท์สำคัญของแอปนี้เลยนะครับ ก็คือว่าเรา สามารถค้นหาเพลง จาก iTunes ทั่วโลก ได้จากแอปแอปนี้นะครับ และยังสามารถโหลด เอาไว้ฟังในเครื่องได้อีกด้วยนะครับผม เริ่มต้นจาก เรากดรูปลูกโลกด้านบนนะครับ พอกดไปปุ๊บ มันก็จะให้เราเลือกประเทศครับ ว่าเราอยากจะไปดู top chart ของเพลง ของประเทศไหนนะครับ เราก็เลือกไปเลย สมมติในที่นี้ผมเลือกเป็นประเทศอิตาลีนะครับ แล้วกด choose ไป นี่ นะครับ ก็จะขึ้น top chart ทั้งหมดของประเทศอิตาลีที่ตอนนี้เพลงเขาฟังกันอยู่นะครับ โดยวัดจากโดยอ้างอิงจาก iTunes ของประเทศนั้นๆนะครับผม ด้านบนก็จะเป็นเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์ของ iTunes นะครับ ซึ่งเราก็สามารถคลิก เข้าไปซื้อได้ทันทีนะครับ เพราะว่าต่อลิงก์กันอยู่นะครับผม ส่วนด้านล่างก็จะเป็น เพลงต่างๆนะครับ ที่ติด top chart ของเขานะครับในอิตาลี สมมุติเราสนใจเพลง One Last Time นะครับ เราก็คลิกเข้าไป ปึ๊บ มันก็จะขึ้น One Last Time ทั้งหมดมาใน Youtube เหมือนเวลาเรา search นะครับ เพื่อที่ว่าอะไร เพื่อที่ว่าจะให้เรา Download ครับว่าเราจะชอบเวอร์ชันไหน เวอร์ชันคนมา cover หรือว่าเวอร์ชันคนที่ Original เราก็สามารถเลือกได้โดยการกด บวก ด้านหลังนะครับ นี่ พอกดบวกเข้าไปมันก็จะให้เราเลือกระหว่างเป็น Standard Video กับเป็น Audio นะครับ เราก็ต้องเลือก ทีนี้ถ้าคนจะที่จะเซฟวิดีโอเก็บไว้ก็เลือกเป็นวิดีโอนะครับ แต่สำหรับผมเองผมเน้นฟังเพลงครับ เซฟเป็นเพลงฟังดีกว่าก็เราเลือกเป็น Audio ได้ ปั๊บ ทีนี้ก็จะทำการ Download เก็บไว้ในเครื่องแล้วนะครับ แล้วก็เพลงจะไปอยู่ที่ไหน แล้วก็กด back กลับมาครับ ลูกศรถอยหลังกลับมา ไปอยู่ที่ Song ครับ แล้วก็ลองดูสิครับว่ามาหรือยัง นี่มาแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ถามว่าเราสามารถทำได้แค่นี้หรอกับ App App นี้ ไม่นะครับ ไม่ไม่ใช่แค่นี้ครับ เราสมมติเราคลิกเข้าไปในเพลงปึ๊บ โดยหน้าจอของเพลงก็คือกราฟิกเนี่ยสวยอยู่แล้วนะครับ รูปต่างๆ คือหน้าตาดีอยู่แล้ว เราก็สามารถจิ้มค้างไปที่หน้าจอ แล้วเราก็สามารถเลื่อนนิ้วลงมาเพื่อลดหรือเพิ่ม volume ได้นะครับ ในทางกลับกันถ้าเราปรับให้จอเป็นแนวนอนนะครับ เราก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเป็น volume เหมือนเดิม แต่เลื่อนหน้าเลื่อนถอยหลังเป็นการซีกช่วงของเพลงที่เราต้องการจะเลื่อนไปข้างหน้าไปข้างหลัง ค่อนข้างสะดวกเช่นกันนะครับผม ทีนี้เราก็กลับไปหน้าปกติต่อนะครับ เจ้าตัว setting ครับ setting นี้ก็มีให้เราเลือกหลายอย่าง อย่างเช่นเราอยากให้มันสตรีมวิดีโอได้ไหมตอนเราเป็นใช้สัญญาณมือถือ หรือเราไม่อยากเลยก็คือว่ามันจะเปลือง สามจี เราเปลือง เอช เราหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะค่อนข้างดีอย่างเช่นว่าเนี่ยฮะเราจะไม่โชว์วิดีโอ on portrait ก็คือว่ามันจะช่วยในการเซฟแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งผมว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลยนะ เวลาเราฟังเพลงโดยที่แบตเราใกล้ๆหมดนะครับ ทีนี้เจ้าตัวด้านล่างเป็น Equalizer เราสามารถปรับแต่ง Equalizer ได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองปรับดูเองได้ มีให้เลือกหลายแบบ แบบ Rock แบบ Jazz แบบ Custom แบบทำเองก็ได้นะครับ แล้วก็เซฟเป็น โปรไฟล์ของเราได้ว่าเราชอบฟังแนวนี้หรือเสียงแบบนี้นะครับผม ผมว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับ App แบบนี้คือถ้าเพื่อนๆลองไปใช้ดูก่อน แล้วก็ลองมาดูนะครับว่า เฮ้ย มันถูกกับเราไหม เราชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าดูมุมขวาล่างนะครับ จะมีตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวที่เราสามารถเชื่อมต่อกับ Bluetooth ได้นะครับ เป็น Apple ที วี หรือจะเป็นเครื่องเล่น Bluetooth ต่างๆ ลำโพงอะไรเงี้ย เราก็สามารถเชื่อมต่อแล้วออกได้เลยนะครับ ตัวแอปออกแบบมาและทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับ สำหรับตัวเนื้อเพลงเอง เราก็สามารถ edit ได้เช่นกันนะครับ ขอโทษทีครับตัวเพลง อย่างเช่นว่าเราโหลดเพลงนี้มา เราก็มุมขวาบนนะครับ เราสามารถเลือกแล้วเราก็ edit info ครับ เราสามารถเปลี่ยนรูปได้นะครับ โดยการอาจจะเซฟรูปมาเก็บไว้ในมือถือ แล้วก็เอารูปเนี่ยในมือถือเนี่ยมาทำเป็นรูปอัลบั้มนี้ก็ได้นะครับ แก้ไขชื่อเพลงก็ได้ครับ นี่ เราแก้ไขได้หมด หรือจะเป็นชื่ออัลบั้มหรือเป็นชื่อนักร้อง ก็สามารถแก้ได้แล้วก็กดเซฟเท่านั้นเองครับ แต่ในกรณีนี้คือเราสามารถจะแก้ได้แค่เพลงที่เรา Download มาจากตัวแอปพลิเคชัน Muze นะครับ ถ้าเป็นเพลงที่เราซื้อมาจาก iTunes หรือว่าเราเอาลงจากตัวเครื่องเนี่ยเราไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ และสุดท้ายนะครับ ที่เป็นเขียนหนึ่ง of ยี่สิบสองเนี่ยนะครับ เป็นลูกศรลงเราก็สามารถกดไปที่เจ้าตัวนี้เลย แล้วเราก็สามารถเลือกได้เลย ว่าเราจะเอาเพลงไหนนะครับ มันจะเห็นชัดมาก โดยที่เราสามารถกด edit ด้านซ้ายมือ เราก็สามารถเลื่อนเพลงได้ว่าเราจะให้อันไหนขึ้นก่อน อันไหนอยู่หลัง ตามใจชอบแล้วก็กด save ครับ นี่ เซฟเป็น playlist นะครับ ของเราเองว่าเราจัดลำดับเพลงยังไงอะไรนะครับ คือผมมองว่าแอปแอปนี้นะตอบโจทย์คนที่ชอบฟังเพลงในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ไม่ได้ตีกรอบเราแค่ว่าเราต้องฟังเพลงที่เป็น original เท่านั้น เราสามารถฟังเพลงที่เรา เอ้ย เราบางทีเราชอบเวอร์ชันที่คนเขามา cover เรา เอ้ย เขามา cover นะครับ หรือมาร้องเอาใหม่ หรือชอบ Music วิดีโอแต่อยากฟังเฉยๆ ไม่ได้อยากดู Music วิดีโอ แอปตัวนี้ก็คือตอบโจทย์เรามากๆเลยนะครับผม ยังไงเพื่อนๆลองใช้กันดูแล้วกันนะครับ แล้วก็มี feedback ยังไงก็บอกมาได้นะครับผม สุดท้ายก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดพูดเร็วเกินไปหรือพูดไม่รู้เรื่องอะไรยังไงก็แต่ตั้งใจครับ อยากให้เพื่อนๆได้ใช้แอปดีๆนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมแล้วก็รับฟังนะครับ แล้วมีโอกาสจะมา review แอปดีๆใหม่ใหม่ๆให้เพื่อนๆนะครับผม ครับ สวัสดีครับ